นี่ครับเรามาตามเลขแม่ครูนะครับ แม่ครูน่าจะได้แล้วนะครับ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ผมมีอะไรมาฝากเดี๋ยวแม่เอา
อันน้ำนม
ขนมนมเนยอ่ะ
สวรรค์น้ำนมเลย
หนุ่มเลย
ให้นมนมเนยนะครับนี่มาไหว้หลวงปู่สวงด้วยแล้ว เป็นยังไงแม่ฝันดีหรือยังครับ
ยังเลย
เป็นฝันหรือว่าได้เลขจากอะไรจุดธูป
นอน จุดธูปเมื่อวันพระใหญ่
อ๋อ
แต่ไม่ค่อยชัด
ได้นั่งดูไหมคะหรือว่าให้ไหม้หมดค่อยมาดู
นะ นั่งดูอยู่จ้ะ
นั่งดูอยู่แต่ออกไม่ชัดเท่าอย่างนี้เลย
จ้ะ ก็มาอย่างนี้แหละจ้ะ
โอ้เป็นเลขอะไรมันไม่ชัดเลยป่ะ
ก็เหมือน239หรือ230นี่แหละ ข้างล่างไม่ชัด
จ้ะ
แต่งวดที่แล้วไม่ได้ไหมงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วได้ตัวไหน
งวดที่แล้ว ก็จุดขอปู่ตรงนี้แหละได้ อะไรนะ230
2 3
230อ๋อก็ถือว่าเข้าลูก
จ้ะ 230เข้า
230เข้าอยู่ แต่ไม่ได้ตัด
อยู่ได้ ไม่ได้ตัดเอาเต็มเต็มเลย
เอา3ตัว
เอาเต็มเต็ม
ปู่มาแล้วนะ
ถูกมาเลย
เอาเต็มเต็มเลย
ไม่ได้ตัด
ครับไม่ได้ตัดเนาะ
เข้าอยู่เกือบ ทุกงวดแต่ไม่ได้ตัด
ปู่ให้ทุกงวดแต่ไม่ได้ตัด
ให้ทุกงวดแต่ไม่ได้ตัดบางทีก็ไม่ได้เอาไม่ได้ซื้อ
ครับก็ ตั้งแต่เอาหลวงปู่สวงมาไม่ให้เข้าทุกงวดนะครับ อยู่ที่ว่าจะเลือกถูกหรือไม่ถูกแค่นั้นเองเนาะ
จ้ะ
นะครับ
เข้าอยู่เข้าทุกงวดก็ว่าได้แต่ บางทีก็ได้ซื้อบางทีก็มัวแต่ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ซื้อ
หมดทำงานอ่ะ
เราจะทำ
จ้ะ
แต่ดูเลขแม่ดูอีกครั้งเลขอะไรนะแม่นะ
ว่า239หรือ 230นี่แหละ
239 เอาขยายดู
ข้างล่าง ไม่ชัดเนี่ย ตอนจุดก็อย่างนี้แหละ
มันอยู่งี้เลยแม่ไม่ยังไม่ไปไหน
จ้ะ ยังจ้ะ ก็ถวายผลไม้ถวายขนมข้าวต้มปู่ตรงนี้ ก็เลยเมื่อเช้ายกออกจาก ลาไอ้ของออกก็เลยยกวางไว้เนี่ย
239เนี่ย
239นะ
จ้ะ239 หรือ230นี่แหละ
239 แม่บอกว่า239หรือ230 เป็นเลขที่แม่ชอบไหม239หรือ230
จ้ะ ก็ไม่ว่าจะ ถ้าเอาก็ คือนิดๆหน่อยๆนะลองดู
อ๋อก็คือชอบเหมือนกัน
จ้ะชอบอยู่
ชอบอยู่เนาะ
จ้ะ
แม่ก็ชอบ239ที่เลขที่จุดเพราะวันพระนี่จุดเลยไม่เคยพลาด ถูกปู่ให้ตลอด
แต่เอาไม่ได้
เอาไม่ได้
แต่เอาไม่ได้เนาะ
ไม่มีดวง
ไม่มีดวงต้องขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะ
ต้องอยู่กับดวงกับ
แต่แม่ก็ได้หลายงวดแล้วเพิ่งผิดงวดไหนแม่เพิ่งงวดที่แล้วมั้
ผิด 2 งวดแล้ว
ผิด 2 งวดอ๋อแต่ว่าได้เข้าแต่ว่า
สองงวดแล้ว เข้าตลอด
เข้าอยู่แต่ไม่ได้เอาไม่ได้
เอาไม่ได้
บางที่เราก็ไม่ได้เอาไม่ได้ซื้ออย่างนี้นะเราก็
ค่ะ
ครับโอ้ตัวนี้มุงหลังคาใหม่แม่นี่
มุงใหม่
มุงหลังคาใหม่แล้วก็ ฝนตกไม่เปียกเลยตอนนี้
ไม่เปียกพื้นก็ใหม่
พื้นก็ใหม่ ปูกระเบื้องเรียบร้อย
พื้นก็ใหม่หลังคาก็ใหม่
หลังคาก็ใหม่ยกสูงขึ้นอีก
ตกสูง
เดินไม่ชนแล้วนะคะท่านผู้ชม ทุกครั้งเดินจะชนนะคะ
นี่ครับโอ้โล่งเลยนะครับ มีไก่ใครเป็นเจ้าภาพไก่มาแม่สองตัวนี่
โล่งวิวสวย
JL
JL O สาธุ JL นะถูกเลขมั้ง
JL
JL
ไม่เนี่ย มาพร้อมหลวง
โอ้
มาพร้อมปู
ปู่
โอ้อยู่ข้างบนใช่ไหม
ตอนวางตรง
อ๋อเอาจาก
ข้างๆปู่พอดีปู่ทางนี้ก็เลยจัด
ให้
ไว้ข้างหน้า
ไว้ข้างหน้าอ๋อ
จ้ะ
ยกปูให้สูงขึ้นตัวนี้เนาะ
ยก
ยกพระเอาย
ยกพระ
พระ
กพระให้สูงขึ้น
หรือว่ายกหลวงปู่ลงมาตามนิดนึงเนาะ
ค่ะ จะได้ไม่บังเนาะ
จะได้ไม่
จะได้บัง
ขยับลงนิดนึง เทพื้นต่อ
สาธุ
สาธุค่ะ
มานี่เทพื้นต่อมานิดนึง
ปูกระเบื้องเรียบร้อย
ปู่ก็ขยันเนาะ
ข้างบนจะปูไหมคะกระเบื้อง
จ้ะ
ข้างบนจะปูไหมคะ
ก็ปูอยู่แต่งบมันหมดก่อน
แต่
งบ ถ้ามีงบก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆนะคะ
แต่ดูสิโอ้
ขอบคุณ FC นะคะที่ช่วย
สาธุ
บริจาคเนาะ
ครูแอล พ่อครูพิมพ์
ครูพิมพ์ด้วยนะครับก็
จ้ะนี่ครู
JL ด้วยนะครับที่เป็น ที่ดูแลตรงนี้แต่ว่าสังเกตดูหลวงปู่จะไม่ ไหว้ตลอดเนาะไม่ขาดน้ำ M100 เครื่องดื่มก็มีเต็ม
จ้ะไหว้ตลอด
ไหว้ตลอด นะครับ
เช็ดถูตลอด
เช็ดถูตลอด
สรุปเลขได้นะแม่เลขอีกครั้งหนึ่งเลข
ก็เลขนี้แหละ239 230นี่
239
จ้ะถ้าไม่สาม
230
ถ้าไม่สามไม่เก้าก็ศูนย์นี่แหละ
ขยายในจอแคปในจอขยายดู FC เด้อ
จ้ะ
239หรือ230
แต่ถ้าจุดแล้วก็คือเข้าทุกงวดแต่ เอาไม่ได้แค่นั้นแหละ
จุดจะเข้าทุกงวดแต่เราเอาไม่ได้
จ้ะ
อันนี้จุดวันโกวันพระใหญ่เลยบ่
วันพระใหญ่
จุดวันพระใหญ่จ้ะ
วันเบญเลย
วันเบญเลย
จ้ะ ไม่วันเป็นวันใส่บาตรวันใส่บาตร
พระใหญ่วันเบญ ใช่วันที่14
เซ็นดนตาก่อน
ใช่ค่ะ
เซ็นดนตาก่อนเนาะ
เซ็นดนตานิมนต์พระมาที่ตำหนักนี้
มาตำหนักนี้กี่รูปคะ
สี่รูป
สี่
วันนิมนต์พระมาสวดด้วย
สวดด้วยสี่รูป
จ้ะบางสกุล
บางสกุลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
บางสกุลวันที่
บรรพบุรุษเนาะ
บรรพบุรุษ
12 13ก็เส้นไหว้
จ้ะ สี่ก็ใส่บาตร
14ก็ไปวัด
ไปวัดใส่บาตร
ไปวัดมานะครับเลขแม่ครูนะครับ239
239หรือ
230
230
230นะครับ
นะคะ
ไม่มีปากกาเขียนไว้เนาะ
ไม่มี
แนวทางแม่ครูที่ตำหนักปู่อนุชิตนะคะ
ผมมา 239 FC พิมพ์ให้แบ่งปันกันพิมพ์กันหน่อยเด้อ239กับ230นะครับ เพราะเลขหลวงปู่ไม่เคยพลาดนะครับที่นี่กระท่อมร่มโพร่มใส
ตัดบนตัดล่างเอาตัดเอาหนเอา
ค่ะ
ตัดบนตัดล่างเอานะครับ
ถ้าชอบก็ตัดเอาเนาะ
จ้ะ
มีฝันไหมแม่งวันนี้
ไม่มีเลยมันไม่ว่าง
ไม่ว่างฝันคือหลับสนิท
ไม่ว่างฝันเลย
หรือฝันแล้วจำไม่ได้
มันไม่ค่อยละ จำแล้วไอ้ฝันก็จำไม่ได้
ฝันก็จำไม่ได้
เมื่อคืนวันที่13ก็พากันนอนเฝ้าอยู่ตรงตำหนัก
อืม อืม
สองคนกับแม่พิกุล เขามาช่วยด้วย
อืม
ก็พากันนอนเฝ้ารอหยาด
รอหยาดน้ำ
อืม
ถึงเช้าเลย
อ๋อ
<laughs> อยู่ตรงนั้นนะ
พี่คุณก็มานี่
แม่พี่กุลเขาก็มาช่วย
ค่ะ
อืม
ได้ทำบุญด้วยกันไปวัดไปไหนเสร็จตอนบ่ายเขาก็กลับ
อืม คุณยายโนร้องมาไหมช่วงนี้เนาะยัง
เมื่อวันที่12แกมาอยู่
อ๋อ
วันที่นิมนต์พระมาบังสุกุล แต่แกไม่ได้อยู่
อ๋อ
ถึงพระสวด แกว่ารีบต้องไปห่อข้าวต้ม
ค่ะ อ๋อ
ครับได้ช่วง
ต่างคนต่างมีหน้าที่
จ้ะ
ของช่วงนั้นก็
ชุลมุน
ชุลมุน
แล้วก็เส้นไหว้หลวงปู่เหมือนเดิมเหมือนกันนะแม่
ร้อน
จ้ะก็เส้นไหว้ก็แม่ก็เอาพวกขนมผลไม้ข้าวต้มอะไรมา
มาไหว้
มาไหว้หลวงปู่ที่นี่อ๋อ
ไหว้เองนะ
ค่ะ
แต่ทางนู้นก็คือบอกพี่น้องมาช่วยกันเส้นไหว้
ค่ะ
อืม
ได้จุดธูปไหมคะ
ไหน
ได้จุดธูปไหมหรือจุดเฉพาะจุดตรงนี้
ทางนู้น
จุดธูปตัวเลขนะคะ
อ๋อพี่กุลก็ให้ลูกชายเขาจุดแต่มันไม่ชัดไม่มีตัวเลข
ไม่ชัด
ไม่มี
ไม่มี
เลย
ตัวเลข
ตัวเลขเลยศูนย์ว่างเปล่า
จ้ะ ไม่มีตัวเลข
ดูข้างหน้าข้างหลังเรียบร้อยแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
แสดงว่าแกปู่ให้ที่นี่แหละเนาะ
สงสัย
จ้ะ
239อ่ะ
ลูก
239หรือ230นะคะ
จ้ะเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง239หรือ230นะแม่
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณแม่ครูมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
สาธุสาธุขอบคุณครับแม่ครูครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสาธุสาธุ FC ทุกท่านนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็จัดเด้อ นะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอพรหลวงปู่สวงเด้อวันเบญ นะครับอยู่ในช่วงวันเบญนะครับเบญธมนะครับเพิ่ง
เนี่ยออกพรรษาวันที่29ปู่ประสาทเขาจะมาทำพิธีตรงนี้
ใช่ ออกพรรษา
โอเคครับ FC ลำลากันไปนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กำลังใจด้วยนะสายบุญขุมทรัพย์พญานาคสายบุญ
ตรง ข้าง
ตรงนี้ด้วย
หลวงปู่สวงนะครับสาธุ
ทำพิธี
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม